ครับมาแล้วครับ เสื้อตัวยาวงานเกาหลีครับมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ งานพวกนี้ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับรีดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นงานเกาหลีเสื้อตัวยาวนะครับ สวยทุกตัวนะครับขายดีนะครับขายได้ทั้งปี ครับมาสวยๆนะครับเราคัดแต่หัวผ้านะครับ สวยทุกตัวสวยทุกตัว ก็จะเป็นรวมๆผ้านะครับรวมๆผ้าครับผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้ายีนบางประมาณนี้นะครับ สวยทุกตัว โอ้ สวยนะครับสวย ใครขายพวก กลุ่มแบบ สาวออฟฟิศอยู่ก็ขายดีนะครับสาวออฟฟิศนะครับ วัยทำงานนี่ก็ขายดีนะครับวัยทำงาน กลุ่มแม่บ้านก็ใส่ดีนะครับกลุ่มแม่บ้าน แนวนี้ก็จะได้หลากหลายแนวนะครับขายดีนะครับเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับขายเองด้วยทำส่งด้วยนะครับ ขายดีมากๆ สวยทุกตัว โอ้นี่ผ้าลินินผ้าลินินก็ตัวยาวๆอย่างเงี้ยผ้าลินินก็เอาไปทำราคาได้นะครับ ผ้าลินินออกเป็นแนวเสื้อคลุมนี้ก็สวย โอ้สวยจริงๆ สวยจัดสวยจัด สวยมากๆนะครับโอ้โห ใครขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ โอ้ตัวนี้มีฮูดด้วยมีฮูดด้วยอ่ามีฮูดสวยเลยครับตัวนี้ มีฮูดแล้วก็คลุมได้ด้วยโอ้ยสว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 ย อันนี้ผ้าลินินอันนี้สีกรม สีกรม โอ้โหสวย เป็นสินค้าที่เราจัดส่ง ออกทุกวันนะครับส่งเราออกทุกวันแล้วขายเองที่ร้านด้วยนะครับ สินค้าที่ไหนที่ว่าขายดีนะครับเราก็เอามาขายนะครับ พอขายเองจนมั่นใจว่าขายดีแล้วก็เราก็ทำขายให้ลูกทำส่งให้ลูกค้านะครับ สวยทุกตัว เน้นแบบ เรียบๆขายง่ายๆนะครับอันนี้ก็ นี่ก็ผ้าลินินอันนี้เป็นแขนกุดนะฮะก็เราก็จะรวมๆกันไปนะครับ ผ้าลินิน ส่งแบบเสื้อตัวยาวนะครับรุ่นนี้แบบนี้ขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ทั้งปีไม่เคยเอานะครับ เราขายมาเป็นไม่เป็นสิบสิบปีแล้วก็ยังขายได้ดีตลอดนะครับ วันนี้ไปส่งกางเกงก็มา สวย ลายสก๊อต ลายสก๊อตแขนยาว โอ้สวยทุกตัว โอ้โหอันนี้ที่เหลือง เหลืองดีมากๆ สวยทุกตัวสวยทุกตัว ขายขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับจะเอาไปเป็นตัวหลักหรือเอาเป็นตัวเสริมก็ขายดีนะครับตัวนี้ หลักขายได้หลากหลายกลุ่มนะครับกลุ่มแม่บ้านก็ดีนะครับกลุ่มวัยรุ่นก็ได้นะครับกลุ่มแบบสาวออฟฟิศก็ขายดีนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับคล้ากันไปนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างสักพักหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่ก็สวยนี่ก็ผ้าฝ้ายอันนี้ผ้าฝ้าย โอ้สวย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 งามหยดงามหยด ก็สวย ก็แนววัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ก็ผ้าลินิน ผ้าลินินก็เยอะ ผ้าลินินอย่างนี้ก็ไปทำราคาได้นะครับผ้าลินินอย่างนี้ก็ทำราคาได้สีพื้นๆทำราคาได้ผ้าลินินนี่ก็สีกรม โอ้ สวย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  สวยทุกตัวสวยทุกตัว ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับ สินค้าเป็นสินค้าที่เราคัดแต่หัวผ้านะครับคัดแต่หัวผ้าสินค้าไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ เรารีดมาให้เรียบร้อยเรายิงป้ายให้เรียบร้อยนะครับ สินค้าแบบเอาไปพร้อมขายได้เลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยครับไปแขวนขายอย่างเดียวครับไปแขวนขายอย่างเดียวเลยสวยทุกตัวเลย โอ้โห งามไปถึงไหนเนี่ย สวย แขนกุด ยาวโอ้โหนี่ก็ตัวยาวนี่ก็สวย ก็รวมๆผ้าเลยนะครับรวมๆผ้านะครับ สวยทุกตัวนะครับเราคัดเกรดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ นี่ผ้าลินินสีเหลือง นี่ก็ผ้าลินิน นี่ก็ผ้าลินิน ทรงวินเทจวินเทจก็มีนะครับทรงวินเทจวินเทจ นี่ก็ผ้าลินิน โอ้สวยทุกตัวสวยทุกตัวโอ้นี่ก็ลินิน สีดำ โอเคครับสินค้าก็มีประมาณนี้นะครับ สินค้าแล้วก็เรารีดมาให้เรียบร้อยนะครับเรายิงป้ายเรียบร้อยนะครับสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับสินค้าตอนนี้ขายได้ทั้งปีนะครับขายดีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ